คือ เราต้องมองถึงประเทศชาติไม่ใช่สมาคมหรอกนะสมาคมก็เป็นองค์กรหนึ่งนะของประเทศชาติเรา เราทำไงให้ทีมชาติไทยเราเนี่ย ได้ประสบความสำเร็จ เราต้องสร้างเยาวชนขึ้นไปเราต้องให้โอกาสไอ้บางคนบอกว่าเด็กมันชั้นไม่ถึงถ้ามันเก่งจริงมันต้องเบียดขึ้นมาได้สิวะนะผมเห็นพูดเยอะเลยแม่กูอยากจะเห็นไอ้พวกที่มันพูดเหลือเกินนะจริงๆนะคือเด็กแม่งต้องใช้เวลา มันไม่มีทางหรอกเด็กที่แบบว่าเด็กแม่งจากเยาวชนปุ๊บแล้วลงไปเล่นทีมอาชีพแล้วมันเก่งเลยพรวดเลยแสดงศักยภาพได้เต็ม ระดับโลกยังทำไม่ได้เลยถูกไหม ทำไมในพรีเมียร์ลีกปล่อยเยาวชนลงแล้วก็บางทีก็พักไปเลยแล้วก็ปล่อยลงแล้วก็พักเขาไม่ได้ให้มันลงต่อเนื่องอะไร เพราะว่าเพราะมันต้องใช้เวลาในการรู้ในการพัฒนากล้ามเนื้อการปะทะการ tackle อะไรต่างๆเนี่ยเด็กมันมีโอกาสบาดเจ็บได้ง่าย
อืม
เพราะฉะนั้นเด็ก เก่งแต่ไม่ใช่หมายความว่าเก่งแบบบะหมี่สำเร็จรูป นะมันต้องเรียนรู้แล้วถ้าคุณไม่เปิดโอกาสให้มีโควต้าเยาวชนเด็กมันก็ไม่ได้เรียนรู้ พอไม่ได้เรียนรู้เนี่ยบางทีมันก็ออกนอกเส้นทางไปละน่าเสียดาย คือประเทศเราเนี่ย ตัวนักเตะให้เลือกมีไม่เยอะนะ พอเราไปปิดกั้นตรงนี้ซะ มันก็มีสองประเด็นก็คือ ทีมที่ได้แชมป์ ทีมรองแชมป์ทีมหัวตารางเนี่ย พวกเนี้ย ไปดูตัวผู้เล่นแล้วดูอายุเฉลี่ยเลย สามสิบแปด สามสิบเก้าก็มี นะผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าน้องๆพวกนี้คือมันก็มีได้ในทีมอ่ะผมก็ต้องการผมไม่มีนะเพราะว่าผมไม่มีปัญญาจ้าง นะเพราะพวกนี้มันถ่ายทอดประสบการณ์ให้น้องได้ นะเป็นประโยชน์นะแต่ว่ามันไม่ใช่มากเกินไป นะไม่ใช่เจ็ดแปดคนเท่ากับว่าถ้าคุณได้แชมป์ โซน แล้วคุณต้องการหาดาวรุ่งจากทีมแชมป์เนี่ยคุณแทบไม่เจอเลยเพราะแม่งมีแต่คนแก่ พวกนี้เล่นรอเลิก นะ คือปีสองปีก็เลิกเล่นละ ถึงเลื่อนชั้นนะก็โดนโละยกทีมเพราะมันเล่นไม่ได้ทีสองอ่ะ มันเพิ่งมันเพิ่งตกมาจากทีสองก็ไม่เอาแล้วไงถูกป่ะแต่ในขณะเดียวกันไอ้ทีมที่ใช้ดาวรุ่งเล่นน่ะแม่งตกชั้นเพราะอะไรเพราะว่าเด็กมันไม่มีความสม่ำเสมอ ไอ้ทีมที่ใช้ดาวรุ่งเล่นน่ะบางแมตช์แม่งก็เล่นดีดีใจหายเลย ชนะแบบไม่น่าชนะ แต่บางแมตช์น่าชนะดันแพ้ นะเพราะว่ามันความผิดพลาดส่วนบุคคลมันเยอะความตื่นเต้นความไม่แน่นอนของของการตัดสินใจนะเด็กมันต้องการเวลาไงนะแล้วเด็กพวกนี้ตกชั้นซะแล้ว ตกชั้นมันก็กระจายไปเพราะว่าเอ้ยไม่มีใครเอามาเล่น มันก็มีทีมปีที่แล้วที่มาอยู่กับผมหลายคน นะ ซึ่งเราก็ต้องพยายามบอกเขาว่าเฮ้ยมึงต้องใช้เวลานะ นะเพราะว่าในแต่ละอย่างมันต้องมี แนวทางการเล่นที่ชัดเจนนะ แล้วประเทศไทยเราเนี่ย มันก็ไม่มี ดี เอ็น เอ Football ที่มันชัดเจนด้วย ก็คือต่างคนต่างเวนะเวใครเวมัน เราแทนที่เราจะมีจุดยืนว่าเอ้ย เทรนด์ Football ระดับโลกเนี่ย ถ้าเราจะเอาทีมชาติเราไปสู้กับเขาเนี่ย เด็กมันต้องมีการฝึกซ้อมแบบไหน เด็กมันต้องมี way ในการเล่นแบบไหน ปรากฏว่าไม่มี พอมันไม่มีเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ย เราไปเจอทีมที่ pressing เข้มข้น ไม่ให้เราหายใจหายคอ ทีมที่มีการเขาเรียก anticipate speed ก็คือคาดเดาเหตุการณ์แล้วก็ speed โดนตัดเกมโดนตัดเกมเนี่ยเราเจอพวกนี้เราเสร็จหมดเลย เพราะในประเทศเราแม่งไม่ pressing นะ ไอ้ลงมารับตรงกลาง แล้วเราโต้กลับ ถูกไหมแล้วบอลเราก็ไม่ค่อยมี direct ก็คือเราไม่เข้าใจเรื่องของหลักการเล่นเกมรุก หลักการเล่นเกมรุกเนี่ยหัวข้อหนึ่งก็คือ penetration ที่เป๊ปบอกว่าเอ้ยผมไม่ได้ตีกีตาก้าเลยหรอก จริง ๆ แล้วผมว่า vertical play vertical play คือแนวดิ่ง ผมเล่นแนวดิ่ง เพียงแต่ว่าพอคู่ต่อสู้ที่มันมีความสามารถในการเล่นเกมรับอ่ะมัน compact แน่นน่ะผมก็เจาะไม่ได้ถูกไหมผมเล่นแนวลึกไม่ได้ผมก็ต้องอะไร ออกข้าง นะเพื่อให้โซนมันแตกแล้วผมจะเจาะแนวลึก แต่ของเราเนี่ยก็ไปก๊อปปี้เขาก็คือดูเขาแข่ง เสร็จแล้วก็มาสอนเด็กเซตบอลเซตบอลขึ้นหลังมาสิมึงจะขึ้นมาทำไมเห็นไหมเราจะเคยได้ยินโค้ชทีมชาติไทยตะโกนเลยเคยขึ้นหลังก่อนขึ้นหลัง ผมก็เคยพูดในรายการอบรมโค้ช refresh ก็ขึ้นหลังเอา นะ ก็ผมก็พูดตรงไปตรงมานะก็ Football เนี่ยถ้ามึงมีโอกาสไปข้างหน้าได้มึงเตะจากประตูน่ะตุ้มกองหน้าจับบอลแล้วเอาบอลลงยิงตุ้มได้ไหม ได้ แต่ทีนี้ถ้าคุณทำแบบนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยคู่ต่อสู้มันจะยอมให้ประตูเปิดไปไหม มันไม่ยอมมันก็มันก็ต้องบีบประตูอ่าประตูถึงค่อยอะไรส่งให้แบ็ค แต่ถ้าแบ็คจับบอลได้แล้ว ตุ้มไปให้ปีกปีกเปิดให้ตัวหน้ายิงตุ้มได้ไหม เออแต่ถ้าคุณทำอย่างนี้บ่อยๆเขาก็มาบีบที่แบ็คนั่นแหละมันถึงจะต้องมีการเซตบอลทีหลัง แต่ไม่ใช่ว่า มึงไปจำก๊อปปี้เข้ามา โดยที่อะไรมึงจับบอลได้เนี่ยโล่งเลย เพื่อนก็วิ่งกันหูแบบพื้นที่สวยงามมาก แต่มึงไม่ทำเพราะโค้ชไม่ตะโกนเซตบอลก่อนเข้าใจป่ะ คือความไม่เข้าใจเรื่องของหลักการเล่นไง มันต้องเป็น step จะสอนเด็กเนี่ยให้เขามองแนวลึกก่อน ให้เขาเข้าใจหลักข้อที่หนึ่งก่อน แล้วพอเขาตันเขาทำไม่ได้เราก็ค่อยมาสอนเขาว่า มันตรงๆอย่างเดียวไม่ได้นะลูกนะคู่ต่อสู้เขาก็มีมือมีเท้าเขาก็ป้องกันได้ เราก็ต้องอะไร ออกด้านข้างล่อหลอกให้เขา หลุดจากตำแหน่งนะทำให้เกิดช่องว่างในการที่เราจะโจมตีแนวลึก มันต้องสอนแบบนี้ไม่ใช่มึงไปก๊อปปี้เขามาแล้วก็เซตเซต นะ เข้าใจไหมเนี่ยนี่คือปัญหาของของของ Football ไทยนะแล้วก็เซตทั้งประเทศด้วยใช่ป่ะอ่ะจริงไหมอ่ะไปสนามไหนก็ตามเนี่ย เซตบอลก่อนเซตบอลก่อนถูกป่ะไม่ต้องรีบขึ้นหลัง เปลี่ยนแกนมันก็แม่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วมึงจะไปสู้เขาได้ไง เข้าใจไหม